เราสาวตัวเล็กนะฮะ แต่บอกได้เลยว่าดูแลคุณลูกค้าที่แต่งรุ่นนี้ นี่คือ Isuzu Space Cab เล่าเรื่องราวเดิมๆของเขาก่อนดีกว่าก่อนที่เราจะไปเจอ ตัวนี้มีเครื่องยนต์ยังไงขุมพลังและใช้งานเหมาะกับอะไรคะ
ได้ค่ะ สำหรับอ่า ค่ะก็เรามีรถตอนเดียวนะคะ เพื่อรองรับสำหรับการบรรทุกแล้วก็ขนสินค้าค่ะ
อ่า
ทางเราก็มีรถ Space Cab เช่นเดียวกันนะคะ เป็นเครื่องสามพันค่ะสำหรับน้องคันนี้นะคะ ก็คือจะเป็น Space Cab อ่าเครื่อง สามพันนะคะเกรด
ครับผม
หนึ่งจุดเก้า เอส ค่ะ รองรับสำหรับการบรรทุกให้กับลูกค้านะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยลูกค้าเนี่ยสามารถเอ่อไปหลายห้างได้นะคะ
อืม
แล้วก็เราก็ไม่ยอมแพ้รถใหญ่นะคะ รถใหญ่มีการแต่งแล้วนะคะ
มีแล้ว
น้องก็มีการแต่งหล่อเหมือนกันค่ะ ซึ่งคันนี้แต่งสวยมากๆเลยค่ะ
เท่มากสำหรับคันนี้กับ
ใช่ค่ะ
Isuzu Space Cab นะคะบอกได้เลยว่าโฉมของเขากับคันนี้เนี่ยแหละคือคำว่าหล่อซิ่งที่แท้จริง
ใช่ค่ะ
พี่จูนลูกค้าขอคำแนะนำหรือแต่งปรับอะไรยังไงบ้างคะ
ก็สำหรับน้องคันนี้นะคะ ราคาน้องก็เบาด้วยนะคะ แต่ว่าเครื่องยนต์แล้วก็ความแรงเนี่ยคือไม่เบานะคะ ราคาน้องนะคะอยู่ที่หกแสนเก้าหมื่นสามพันนะคะหกแสนกว่าๆเองค่ะน้องอา
ว้าว เท่านั้นเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็สำหรับน้องนะคะก็มีการแต่งหล่อนะคะ รอบคันเลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางลูกค้าก็สามารถไปแต่งหล่อได้ค่ะ ตามความต้องการนะคะ เพราะว่าอย่างที่เซลล์น้ำนะคะได้แจ้งรถนะคะ ก็บ่งบอกสำหรับผู้ใช้รถค่ะว่ามีความเท่มีความซิ่งแล้วก็ความทันสมัยค่ะ เราดูจากรถคันนี้ได้เลย
ต้องบอกอย่างนี้ว่านอกเหนือจากการใช้งานของคุณลูกค้าท่านนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
พี่จูนเขาก็คือขับในเมืองทั่วไป
ได้ค่ะรถคันนี้สามารถขับได้ปกตินะคะ
ใช้ปกติ
แล้วก็สามารถรองรับสำหรับการบรรทุกได้ด้วยค่ะ Space Cab รองรับสำหรับผู้โดยสารที่เพิ่มเติมนะคะ นั่งได้ ด้านหลังมีคอกนะคะ สามารถรองรับสำหรับการบรรทุกของได้ค่ะ คือครอบคลุมสำหรับการใช้ชีวิตสำหรับลูกค้าเลยค่ะ ที่เป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะ ก็คือเบ็ดเสร็จในรถคันนี้เลย คือแต่งสวยมากๆเลยนะคะเนี่ยไฟต้องรักมากใช่
แต่งหล่อมาก
พูดถึงหน่อย
ถ้าแบบว่าอยากจะแต่งหล่อแต่งเท่ขนาดเนี้ยเพิ่มเติมนะคะจากราคาตัวรถแบบเดิมๆเองเนี่ย
ค่ะ
ต้องมีประมาณเท่าไหร่พี่จูน
ตรงนี้นะคะก็ไม่มากค่ะ หลักหมื่นนะคะ แค่หลักหมื่นค่ะ
นี่
ก็สามารถเข้ามาสอบถามกับพี่บูได้นะคะ แต่รถหล่อๆแบบนี้อยากเห็นเจ้าของรถจังเลยเนาะว่าจะหล่อขนาดไหน
เนาะ มาไหมคะ
อืม
นู่นอยู่แผงผักอยู่แผงผัก
โอ้
ขายของอยู่ค่ะ
อยู่แผงคุณเลยนะ
ใช่
โอ้ย
เพิ่งแต่งงานเพิ่ง
อยู่
นะคะ
แต่งงาน
ดิฉันไม่มีโอกาสได้เละเล็มเขาเลยนะคะ
ใช่เสียดายจังเลยน้องอาร์ม
เสียดายจังเลยพี่จูนจ๋าบอกได้เลยว่าวันนี้อยากจะออกแบบเดิมๆ
ใช่ ค่ะ
original กับตัว Space Cab ของเราก็มีด้วย
มีค่ะ
ต้องใช้เงินวางดงวางดาวหรือว่ามีโปรโมชั่นมีความพิเศษยังไงบ้างคะ
โอเคค่ะสำหรับ Space Cab หนึ่งจุดเก้า เอส นะคะสำหรับวันนี้เลยค่ะ โปรร้อนๆเลย ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ เฉพาะรุ่นนี้เลย นี่ค่ะ
ดอกเบี้ยศูนย์
ถูกต้องค่ะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มีมาแล้ว
ว้าว
แล้วก็มีดาวเริ่มต้นนะคะ ใช้เงินแค่ไม่เกิน สองหมื่น บาทค่ะ ไม่เกิน สองหมื่น บา แต่ถ้าเกิดลูกค้านะคะ มีงบ
ผ่อนสบายๆ อยู่ที่ หมื่นห้าพัน บาทนะคะ หรือจะเป็นดอกเบี้ยพิเศษอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
ศูนย์จุดเก้าเก้า
ใช่แล้วค่ะ
ทำสำหรับ Mu X
ใช่แล้วค่ะ
ว้าว
ศูนย์จุดเก้าเก้า นะคะ
ออกได้เลย จัดโปรให้จัดเต็มให้หลายๆท่านหลาย ๆ ท่านอาจจะคุ้นนะฮะกับสีตัวนี้ของ The Next Peak แต่จริงๆแล้วเรามีให้เลือกสาม type สามสีให้เลือกด้วยกันในปี สองพันยี่สิบห้า เนาะพี่กุญแจ
ถูกต้องค่ะ
มีสีอะไรบ้างคะ
ก็จะมีสีดำนะ